ที่รักเสร็จแล้ว
อือหือให้แต่งตัวตั้งแต่เช้าขนาดนี้จะไปไหนเนี่ย
จะไปกินกุ้งแม่น้ำที่อยุธยา
ไปอยุธยาเลย
เออ
โอ้โห location นี้อยากไปมานานแล้ว
อุ้ยไม่เคยกินแม่น้ำกุ้งแม่น้ำมาก่อนเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปแต่สังเกตเห็นอะไรแบบเฟี้ยวๆไหมน้อง
รองเท้าใหม่เหรอ
อือหือใช่สังเกตดีมากโอ้โหยืนพิงขนาดนี้น้อง
เฮ้ย
นี่ไง
นี่อะไรเนี่ยครับน้องฮาวาว
น้องฮาวาว
นี่ก็ นี่ก็น้องฮาวาวทำไมมีฮาวาวอะไรครับเนี่ย
อ่าก็ตอนแรกจะไปรถฮาวาของน้องใช่ไหมตัว
เออ
เอช ซิก แต่อันนี้เนี่ย พี เอช อี วี เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทาง จี ดับเบิลยู เอ็ม มาให้ลองวันนี้ก็เห็นบอกจะพาไปอยุธยาใช่ไหม
เออ
ก็เลยจะขับคันนี้พาน้องไปสังเกตเห็นไหมด้านหน้าที่สวยงามตรงนี้คืออะไร
เอ๊ะนี่นี่ลายอะไรนี่นี่ของน้องนี่เป็นลายนี่นะลายหางนางเงือก
คือลาย Dragon Scale คือลายเกล็ดมังกร
เอ้ยสำหรับสายตาผู้หญิงนี่มันคือหาง mermaid ชัดๆ
เอาที่สบายใจแต่อันนี้เนี่ยอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย พี เอช อี วี ด้านหน้าเนี่ยเป็นสไตล์ Star Matrix หรือระบบดวงดาววันนี้จะไปไหนนะ
อยุธยาค่ะ
อ่ะอยุธยางั้นเราไปเลยขึ้นรถน้องอ่ะเดี๋ยวไปไปเปิดประตูรถให้แบบคุณหญิงเธอไม่ต้องทำอะไรระบบมันดีมาก
เฮ้ยมีประตูอัตโนมัติด้วยเหรอ
ใช่อัตโนมือเชิญฮะ
ขา
ยัง
สดสด โอ้โห
โอ้โห
ข้างในนี่คือสุดยอดนะคือมันล้ำสุดๆนะเธอมันสวยมากคือที่เขาซื้อฮาวาเพราะว่าข้างในเป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าเขาชอบข้างในมากมันไม่มีคันไหนหรือยี่ห้อไหนมันเหมือนข้างในแบบนี้เลยอะ
ใช่และข้างในสวยงามนี่ตัวรถนี่ก็เจ๋งไม่แพ้กันนะเจ้าตัว พี เอช อี วี ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่เติมน้ำมันและขับด้วยไฟฟ้าได้ทั้งสองอย่างเลย
เออ
แต่แค่ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยขับได้ถึงสองร้อยหนึ่งกิโลเมตรเลยนะครับ
สองร้อยหนึ่งกิโลเมตรเลยเหรอเฮ้ยนี่ถือว่าแบบถ้าไปกลับอยุธยานี่ก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเลยปะ
เอ อ อ่าไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวลองไปด้วยกันเลยแล้ว
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเธอว่าค่ารถเนี่ยระหว่างจากที่กรุงเทพไปถึงอยุธยาจากอยุธยากลับมากรุงเทพเนี่ยจะใช้ค่ารถเท่าไหร่
เตรียมนับได้เลยน้อง อ่ะมา set map เลย อ่ะ พร้อม
สวัสดีฮาวาว
สวัสดีค่ะ
เพิ่มพัดลมสองระดับ
โอเค ฉันเพิ่มความเร็วพัดลมเป็นระดับหกแล้ว
โอ้โห เย็นไป เย็นไปไหม
แดดเริ่มเยอะแล้ว สวัสดีฮาวาว
ฉันฟังอยู่
ปิดม่านบังแดด
รับทราบค่ะ
ฉลาดไม่ไหว
เดี๋ยวให้มันขับประคองความเร็วดีกว่า
อันนี้คือโหมดที่ชอบมากๆเลยอะระบบช่วยขับ ฮาวาเนี่ยมันจะมีระบบอะล็อกล็อกเลนอัตโนมัติ สามารถผ่อนคันเร่ง แล้วก็เหยียบคันเร่งให้ในระดับความเร็วที่ต้องการที่ล็อกไว้
ใช่
ก็คือถ้าบอกว่าถ้าสมมติเราไปต่างจังหวัดที่มันต้องขับรถทางตรงยาวๆ หรือแบบว่าทางไกลๆที่ไม่อยากเหยียบคันเร่งค้างไว้อะก็คือฮาวาก็จะมีระบบที่เขาล็อกความเร็วไว้ให้ แล้วก็ประคองรถให้อยู่ในเลนให้ด้วย อันนี้เรามุ่งตรงไปที่คาเฟ่สักคาเฟ่หนึ่งนะ ไปซื้อกาแฟกินกันสักหน่อยนะคะก่อนที่จะไปกินกุ้งแม่น้ำกันค่ะ
เธอ อีกหนึ่งสิ่งที่เจ๋งนะสำหรับฮาวาวนะ คือระบบ Single Pedal เว้ยเธอ
คืออะไร
Single Pedal คือเหยียบคันเร่งแค่อันเดียว ก็คือเหยียบแค่คันเร่งอย่างเดียวไม่ต้องกดเบรกเลย โหมดเนี้ยมันจะทำให้เราขับไปเรื่อยๆเพลินๆ ตอนที่เป็นถนนชิวๆใช่ไหม เราก็ไม่ต้องคอยประคองแตะเบรกคือรถจะคอยชะลอความเร็วจนถึงจุดที่เบรกรถให้
เลิศอยู่นะ
ใช่
โอ้ชิลเลยอะเอาจริงๆแล้วขับต่างจังหวัดนี่คือชิลอะ
เออหน่อยใหญ่ๆเลย มองทางอย่างเดียว
มาถึงแล้วจ้า อยุธยาพอเห็นวัดปุ๊บคือเราถึงแล้วอยุธยา เอาจริงเขาไม่ได้ไม่เคยมีโอกาสมาขับวนดูวัดในอยุธยาแบบนี้นะ นี่คือแบบ
เราตอนนี้ก็ขับรถเล่นได้แล้วไง เพราะว่าเราใช้ไฟฟ้าไม่เสียตังค์
ไม่เปลือง ไม่เปลืองน้ำมัน
สักบาทนี่ไง การซิ่งเปลืองน้ำมันขนาดนี้ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ อยู่เลย
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ขับรถเหรอ
เหนื่อยเดินขึ้นมาเนี่ย
เออ
นี่ห้าชั้นนะเว้ยเธอ
อ่าก็ตึกนี้มันเป็นจุดที่จุดหนึ่งต้องแวะ เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวสวยงามของพระธาตุที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้ไง
นี่เอาจริงคือวิวดีมากนะ
ใช่ฟินๆหน่อยสักนิดนึงเก็บภาพสักนิดนึงนะ
ไปไหนมาถ่ายรูปเฉย
เวลาบางทีเราไปจอดรถร้านอาหารแล้วเราไม่รู้ว่าจะจอดยังไงให้มันดี หรือจอดเองไม่ถนัดหรือไม่สะดวกเราก็ง่ายๆนะ อย่างนี้ปุ๊บอ่ากดเช็คก่อน
จอดรถอัตโนมัติ
อ่าจอดรถอัตโนมัติเราก็ปล่อยให้ระบบทำงาน หรือเจ้า เอ ไอ ของฮาวาเราจัดการให้
น้องเขาควงพวงมาลัยเอง เราก็ปล่อยมือแล้วนั่งดูเฉยๆ เอ๊ะถึงแล้วเราอยู่ที่ร้านเดอริว่าอโยธยา
ร้านได้วิวได้
ตรง มันกุ้งก่อนนี่เห็นปะ ทุกคนเนี่ยเห็นปะ อือหือ อือหือ มันแบบมันสุด
อย่างเงี้ยเวลาเขาลากเขาลากอย่างเงี้ยป่ะกุ้งใหญ่มากถ้าตัวใหญ่มากราดซอสราดมันเรียบร้อย
โอ้โห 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 โอ้โห
มึงไม่ดึงกูหน่อยเหรอ
นึกนี่คืออะไรถึงก็แบบ
จะบินขึ้นสวรรค์
ไหลขึ้นสวรรค์เลยเหรอเธอ
สวรรค์เลยไม่ล้างกูด้วยนะ
ไม่ล้างเลยกะให้ไปสวรรค์เลยเมื่อกี้
เห็นนะ กะให้ไปจริงเลยนะเนี่ย ให้รถเปิดแอร์รอเราขึ้น ไปขับเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือแอร์เย็นฉ่ำรอเรียบร้อย
อือฮึ
ที่รักวันนี้เขาโอเคมากเลยวันนี้เขาได้กินกุ้งแม่น้ำสมใจอยากเลยใช่ไหมกุ้งแม่น้ำที่อยุธยาประหยัดด้วย
เรื่องนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าตั้งแต่เที่ยวมาเนี่ยทริปนี้เป็นทริปที่ทำให้เรื่องการขับรถเนี่ยสะดวกสบายปลอดภัยเพราะมันมีหุ่นยนต์คอยดูแลตลอดทางอ่ะมันมี เอ ไอ คอยช่วยให้เราขับรถดีขับรถนิ่งประคองเลนสะดวกสบายง่ายมากๆ
สำหรับเขานะที่เขาชอบเลยนะวันนี้เขารู้สึกว่ามันประหยัดสำหรับเขามากเพราะว่าเรามีเงินแบบเหลือพอที่จะเอาไปใช้ด้านอื่นๆได้อีกไงที่เราขับมาเนี่ยเป็น HAVAL PHEV ซึ่งมันเป็น Plug-in Hybrid เนาะ
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ตั้งแต่เทพมาถึงอยุธยาเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าล้วนเลยนะไม่ได้ใช้น้ำมันสักหยดเลยนะเว้ยเธอประหยัด
เที่ยวมาฟินกับอาหารสำราญเต็มที่
อ่า
มีตังค์อยู่ครบ
อ่า
นะ
ตังตังไม่ครบเลย
ตังค์ไม่ครบหรอกเพราะสั่งเยอะขนาดนี้ก็น่าจะโดนหนักอยู่
<laughs> เอาจริงทริปนี้
แต่ได้เต็มที่มากขึ้นไง
แต่เกือบจะประหยัดแล้วนะแต่มาจบที่นี่แหละ โอ้ย ดีนะเธอเปิดแอร์ไว้ไม่งั้นตัวไหม้แล้วเนี่ย
อ่า
เย็น
เย็นสบาย
สบาย
ไปเดินทางกันต่อ
ไปซื้อของฝากกันเถอะ
มา
อ่าเก็บของแป๊บนึงนะชึบ
สิบอันแล้วตีใช่ไหม ที่รักที่รักโหใช้เท้าใช้มือได้
ไงไงกันเราก็แบบนี่ไง ง่ายง่ายอย่างนี้
เขาปิดแบบนุ่มๆนวลๆด้วย
อ่าฮะเสร็จแล้วไปดูที่ความพิเศษของรถเราเลยดีกว่าคุณน้องครับ
ครับ
ฝากเช็คด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า เปิดมาแล้วเป็นไง ซึ่งเราต้องดูนะครับว่าเราอยากจะชาร์จแบบไหนซึ่งมันมีทั้งแบบสองเตาเตาเดี่ยวและเตาร่วมซึ่งชาร์จแบบเตาร่วมเนี่ยเร็วกว่าแน่นอนซึ่งเราต้อง booking เวลาไว้ถูกต้องไหมพอ booking เวลาเสร็จปุ๊บเราเข้ามาชาร์จตามเวลาของเราทีนี้เราก็ไปเลือกเตาที่เราต้องการปุ๊บเราต้องการเตาคู่เราก็เลือกแบบเตาคู่มานะฮะเพื่อความรวดเร็วในการชาร์จ เสียบเข้าไปปักนะฮะเสร็จปุ๊บเข้าไปที่แอปนะฮะสแกนเริ่มชาร์จนะฮะเรียบร้อยทีนี้เราก็นั่งรอชิลๆสบาย
ให้เราไปเข้าห้องน้ำไปทำนู่นทำนี่ได้เลย
ใช่ครับมาไปกันดื่มน้ำปัสสาวะ
เฮ้ยอร่อยแย่เลยนะ
อึ๊บอ่าละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาปิดฝาให้นะโอเคนี่ไง
เสร็จแล้วแค่นี้เลย
เธอแล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขาดูคลิปอยู่เนี่ยเขาอยากไปทดลองขับ HAVAL เอช หก PHEV อันเนี้ยจะต้องไปทดลองได้ที่ไหนบ้างครับ
สามารถทดลองได้นะครับผมที่มอเตอร์โชว์ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ครับ
โอ้แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่สะดวกที่จะไปงานมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยไปที่ไหนได้อีกบ้างครับ
อ่าถ้าเกิดไม่ทันมอเตอร์โชว์สามารถไปทดลองขับได้ที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม ทุกสาขาทั่วประเทศเลยเพราะว่าเขาจะให้ทดลองขับรถทุกรุ่นเลยนะของ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะ
โอ้สามารถไปจองเพื่อทดลองขับได้เลย
ใช่ครับ
เรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปครับโอเคแบตเต็มเดินทาง
ไป มาสรุปค่าเดินทางกันดีกว่าว่าวันนี้ค่าเดินทางทั้งหมดอะเท่าไหร่
โอ้โห ฟังแล้วชื่นใจเลยดีกว่า
อ่ะอ่ะยังไง
ก็ชาร์จเต็มแบตใช่ไหมเสียเงินแค่ร้อยสามสิบบาทเอง
อ๋อแล้ววันนี้ก็ถ้ารวมค่าเดินทางจริงๆก็มีค่าทางด่วนอีกใช่ไหม
นิดหน่อย
ก็รวมทั้งหมดจะประมาณร้อยเจ็ดสิบได้ไหม
เอ๊ะถูกต้องเก่งมาก
ร้อยเจ็ดสิบ
ถูกปะ
เฮ้ยทริปนี้นะค่าเดินทางเขาออกส่วนเธอออกค่าอาหารดิว
Wait a minute.
ดิว
โอ้โห
Who are you?
เราครบจริงด้วย
เดียว
แฟนเก่งเว้ยมันฉลาดเป็นกดเลยเว้ย
ใช่
กับแฟนตัวเองเนี่ย